สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อี พี นี้เนี่ยเรามาไกลหน่อย
ถูกต้อง
เรามาอยู่ที่ไหนครับปะปี
ไทเปครับ เพราะว่าเรามา Our Sky Fan Meeting กัน
ใช่แล้ววันนี้ก็มีพี่สิงโตเตนิว
อ่า อ่า
OffGun Frank Drake Pluem Chimon
สุดยอด
เรามากันรวมตัวขนาดนี้แล้วเราก็ต้องมาแบบว่าเล่นเกมกัน
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าวันนี้เรามีเกมให้เขาเล่นเกมของเราเนี่ยเป็นของที่เขาส่งมาให้ตอนขึ้นบ้านใหม่นั่นก็คือเกม
อ่า อืม เออ ต่อตึกดึกดึกเดินเดินนี่เมื่อกี้ฉันพูดชื่อเกมถูกปะเนี่ย
อ๋อเกี่ยวตึก
อ๋อเหรอ
เราจะไม่ต่อเราจะมาเกี่ยวตึก
ใช่ครับ เพราะว่าเราชอบเกี่ยวบ่อยมาก เกี่ยวตึกดึกดึกเดินเดินกติกานะครับ แต่ละคู่เนี่ยจะต้องต่อตึกภายในเวลาสองนาที ใครต่อตึกได้สูงที่สุดฝ่ายนั้นเนี่ยชนะไปเลย
คู่แรกที่เราจะมาเกี่ยวกัน
คู่แรก ครับผมนั่นก็คือคู่ของคริสแล้วก็สิงโตมึงไปทำอะไรในนี้ เปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวคริสจะออกมาจากตู้เซฟ
จากเซฟ
อยู่นี่พี่อยู่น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 ี่
โอเค สวัสดีครับคริสแล้วก็สวัสดีสิงโตนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเคยมาแล้วนี่
มาหลายครั้งแล้วพี่
สามครั้งที่สามได้ป่ะคราวนี้
ใช่ครับครั้งนี้ครั้งที่สามครับวันนี้จะแกล้งอะไรพวกผมอีก
ถามถึง
ไม่ได้แกล้งครับ วันนี้เรามาเล่นเกมเหมือนเดิม มาเล่นเกม
จากคราวที่แล้วได้
เกี่ยวตึกดึกดึกเดินเดินเดี๋ยวผมจะส่งกัน
ดึกดึกดึก
ชนะเล่นก่อนเนาะ
ไปสู้เออชนะเล่นก่อน
ชนะเล่นก่อน หนึ่งสองสาม
อย่างเงี้ยมึงชนะไหมวะ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วไม่ละ
แผนที่วางไว้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันเล่นก่อน
นี่ไงมันมีกั๊กเทคนิคไง
โอ้โห
กั๊กเทคนิคอีกแล้ว
ห้าสี่สามไป
เสียบรูไม่ค่อยแม่นนะเราอ่ะ
โอ้ยมันสั่นมันสั่นปกติไม่ค่อยสั่น ยังไงดีอะเอาออกยังไงวะ นี่ไง
นี่
ปีเก่งมาก
โอ้ฐานเบี้ยวด้วยจ้า
โอเคโอเค ไม่ไม่ทันแล้ว
อ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้ก็สรุปว่าออฟกับกันเนี่ยในเวลาสองนาทีทำไปได้ห้าชั้นด้วยกันโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยมา
ถ้าไม่ใช่ว่าโดนแกล้งรายการทุกรอบกูจะไม่จริงจังขนาดนี้เลยกูพูดจริง
พร้อมนะห้าสี่สามสองจับเวลาครับจับเลยจับเวลาจับเร็ว
นะเอ้ย จับแล้วสู้สู้
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว สู้สู้ สู้สู้ สู้สู้เย้ เย้เย้กองเชียร์
กำลังใจผมดีมากแล้ว
กองเชียร์
ต้องยอมรับว่าขิง
สู้สู้
ถึงไปถึงใครไปถึงเกม
ไปถึงมึงอะดิ ลุ้นนะทำไมกันลุ้นจังวะ
สี่สิบห้าวิ
อาวีแล้วโอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
อ่ะตกตกอันนี้อ่ะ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 ต่อให้ต่อให้อ่ะเกี่ยวไปเลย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  พี่ใจเย็นไอ้พี่กูบอกมันใจเย็นๆไง
โหแล้วกูต้องทำอีกห้าอันไอ้
เฮ้ยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมึงไปเกี่ยว
กันได้ แล้วยากอ่ะ
มึงไป แล้วมึงไปเกี่ยวอะไร
ยากอ่ะทำไมมาด้านนี้อ่ะทำไมทำไม
มึงไป
สู้สู้
โอ้เนี่ยกูว่าอันเนี้ยหนักหนักตั้งแต่ตอนมาแล้ว โอ้เจ็บเอ้ยเจ็บ
ไม่ได้เรายอมแพ้ เนื่องมาจากว่าเมื่อกี้เราแกล้งเขาเราก็เลยให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกัน
ครับ
ว่ารอบนี้เขาจะทำได้ไหมเราก็ให้ตึกไว้ด้วยหนึ่งชั้นเรามาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า
ถึงให้เขาจะทำได้แล้วก็ขย่มได้ในตอนหลังๆมาโอเคห้าสี่สามสองจับเวลาครับ
มา
อุ้ยอันนี้มีทรงนะมีทรง
โอ้ยแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าขยับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้กินอะไรนะเทปัญญากิใช่ป่ะเทปัญญากิ
โอ้โหแบบนี้
โอ้ ยโอ้ยกี่วิ
หมดเวลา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 
อย่าขยมไอ้กันไอ้กัน
หมดเวลา หมด
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่ สามสองหนึ่งศูนย์เท่ากันทำไงอ่ะ
หมดเวลา
เสมอ
เสมออ่ะเสมอ
ผมชนะ ผมโดนแกล้งครับกรรมการ
แต่คิดมันก็เป็นคนที่ใช้หัวเกี่ยวเก่งมากนะ จริงๆอันนี้มาจากเมื่อกี้นะครับเราเล่นแล้วเราเสมอกันนะครับเราเลยใช้กฎนี้เป็นกฎตัดสินแล้วกันนะครับใช้เวลาคู่ละสามสิบวินาทีใครได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะไปนะโอเคพร้อมห้า สี่ สาม สองจับเวลาครับ สามสองหนึ่งหมดเวลาหมดเวลา
จะไม่ให้ได้สักอัน ต่อไปคิวพี่ออฟแล้วครับสู้ๆครับ
ครับ โอเคครับพร้อมแล้วก็ห้าสี่สาม
ปะปีมีสมาธิ
สอง เริ่ม
พี่โลไปพี่โลไปไปโอ้ยพี่โลไป มาดิ มาดิมาดิ มาดิสู้กันหน่อยมาดิ
โอ้ย ไปไปไหนไม่รู้ ใครตีหัวกูหัวกูสั่นเลยหัวกูสั่นเลยอ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเหมือนสมรภูมิรบไปนิดนึงนะฮะเราเลยตัดสินใจด้วยการตัดสินที่ยุติธรรมที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือการเป่ายิงฉุบนั่นเองสามเป้านะครับใครเป้าใหญ่สุดคนนั้นชนะไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
คนต่อไป
สาม อ่ะโอเคนะครับเท่ากับว่าอ่ะทีม OffGun แพ้ไปนะครับจะต้องโดนทำโทษนะครับโดนรายการ
กล้วยทำมนุษย์
อืม
ไปแล้วครับ
ไปเลยครับ เออเนี่ยตัวนิ่มๆเออตูดมึงแหลมเหมือนกันนะเนี่ย
ถ่ายรูปกันหน่อยสี่คนถ่ายรูปกันหน่อยสี่คน
เอ อมาไทเปวิวดีๆไม่ถ่ายมึงมาถ่ายบนห้องนอน
ยังไม่หมดเท่านั้น
อันนี้สำหรับคนแพ้เหรอ นั่นก็คือการที่เราจะต้องถอดกางเกงแล้วไปทำอะไรนะกัน
ทิ้งไว้เฉยๆก็คือไม่มีกางเกงใส่นอนแต่ปกติก็ไม่ชอบใส่กางเกงนอนอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่ครับ ชีวิตกูเนี่ยพังจริงๆวันเนี้ย
คือตอนนี้เหมือนป่าป่าแก่ๆมาก
อ่ะโอเคนี่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นเกมที่กระชับความสัมพันธ์พี่น้องนะฮะ
รักกันขึ้นเยอะ
รักกันเยอะเลยขอบคุณมากขอบคุณมากมึงไปได้แล้วไปไป
เจอกันพี่เจอกันเจอกัน
ครับขอบคุณครับ ไปไปอ่ะกางเกงกูกางเกงกูกางเกงกูมาต่อที่คู่ต่อไปครับผมคู่นี้เนี่ยเป็นน้องใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยนะครับ
นั่นก็คือเด็กและแฟรงค์ครับ
ขึ้นมาขึ้นมา คู่นี้นะครับก็ไม่เคยมาออกรายการรักหลับเลยนะครับขอถามหน่อยละกันว่าพฤติกรรมการนอนของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างปกติเนี่ยเวลานอนใส่ชุดแบบไหน
นอนใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวนอนครับ
ตัวเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ต้องต้องต้องมีเสื้อที่มีลายเซ็นแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่อันนี้ใส่มาเฉยๆไงเสื้อเด็กเขา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเสื้อของเดรกแล้วใส่อะไรนอนส่วนมาก
บางทีก็ไม่ใส่อะไรเลยบางทีก็ใส่แค่บ็อกเซอร์
จริงเหรอไม่ใส่อะไรเลยนอนเหรอแล้วมันไม่ถูเหรอมันไม่ถูเหรอมันไม่เสียดสีเหรอ
มันก็เสียสีบ้างพี่แต่
แต่ว่าชอบ
ชอบมันสบายมันแบบมีมีพื้นที่แบบ
อ๋ออ๋อ อ๋อมันมีพื้นที่
ขยับเยอะเออ
มันมีพื้นที่เหมือนแบบที่ปัดน้ำฝนอ๋อ
เดี๋ยวคืนนี้ใส่ชุดอะไรนอน
มึงจะถอดแล้วกันเด็ก
เคยปะเคยเจอตอนถอดปะ
เคย
ว่าถอด
ผมนั่งกินอยู่มันถอดผมหันไปพอดีคือแบบโอ้กินไม่ลงอะ
จริงเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บ้านนี้ใช้สาหร่ายพี่
เหรอเหรอ
ทุกอนูจริงๆคนน่ะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้ามึงอย่างเงี้ยมึงถอดออกมากูว่าก็ไม่เจออะไร เจอแต่อะไรดำๆก็ขนเต็มตรงนั้นเลยป่ะ
เอาแล้วบอกไหมเอาจริงนะ แล้วสองคนเนี่ยมีท่านอนประจำกันหรือเปล่า
เออไหนลอง
ผม
ปกตินอนท่าไหน
ผมผมจะนอนอย่างงี้ถึงจะนอนหลับ
ตะแคงเหรอตะแคงฝั่งนี้เหรอ
ใช่ ข้างซ้ายใช่
ตะแคงซ้ายเอาซ้ายลง
ของผมนี่หน้าความเขาเลยพี่นอนหน้าแบบอย่างเงี้ย
มึงหายใจทางเหงือกเหรอ
หายใจข้างเอาพี่
อ๋อชอบความหน้าเหรอ
ชอบความหน้ามันเย็นพี่
คือวันนี้เนี่ยไหนๆคู่นี้ก็มารายการของเราแล้วนะครับ เราก็จะมีเกมมาให้เล่น
อืม
ชื่อเกมว่าเกี่ยวตึกดึกดึกเดินเดิน
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลย ทีมเรา
ตั้งใจดูดีศึกษาเทคนิค พร้อมแล้วก็
สองไป
ปีมันเลื่อนลงเรื่อยๆวะทำไมมันเลื่อนลงอ่ะของปาปีมันเลื่อนลงเรื่อยๆ
กูอยู่เฉย
เนี่ยมันเลื่อนลงอีกแล้วอยู่เฉยๆยังไงวะมันเลื่อนลง
สามสองหนึ่ง
สามอัน
ๆสามอันโอเคนะทุกคนห้ามเลยฝั่งนะ
เอางี้หัวต้องชนเป็นแบบเหมือนกัน
อ่าเออเหมือนด้วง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 
ห้าสี่สามสอง action
จับเวลา
เริ่ม
เฮ้ยไปไปไปทุกคนสู้ๆนะ
ตึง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 โอ้ย
ปล่อยดิปล่อยดิ
ตึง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 
ไปไปตัดตัด
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้สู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 ้เฮ้ยแรงไม่ถึงวะแรงไม่ถึงเลยอ่ะโอ้โห
หนึ่งนาทีแล้ว
นาทีแล้ว
หนึ่งนาทีแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็วอันนี้ห้ามใช้มือนะ
ได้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 
อะไรแล้วอะไรแล้วกี่วิแล้ว
ได้ไม่เอา
ยี่สิบวิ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 
สิบเก้าแปดเจ็ดหก
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไม่เอา
มึงรู้ยังทำไมกูถึงเล่นก่อน มึงรู้ยัง
ถ้าผมรู้ว่าเล่นแบบนี้ได้นะผมเล่นตั้งแต่แรกแล้ว
เท่ากับว่าเมื่อกี้เนี่ย OffGun ทำไปได้สามนะครับ ส่วนแฟรงก์กับเดรกเนี่ยทำไปได้สองนะครับผมเท่ากับว่า OffGun ชนะ ภูมิใจไว้ย
น่าภูมิใจมาก แต่ว่ายังไงก็แพ้
อ่า
เราก็ต้องมีบทลงโทษ
ใช่
บทลงโทษของเราอันแรกก็คือ
กล้วย
ทับมนุษย์
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะเห็นเปล่า
ทำไมเล็กนิดเดียว
อีกอันหนึ่งก็คือ
ยูสองคนจะต้องถอดกางเกงทิ้งไว้ที่นี่แล้วกลับห้องไปนอนด้วยผ้าขนหนู
กลับไปครับโดยไม่มีกางเกง
เอ้ย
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 เอ้ยคิดว่ามันเป็นบทลงโทษหน่อยดิมึงไม่ได้ยิ้มแล้วก็เออเออพี่ มึงสนุกอะไรของมึงวะ
งั้นของเด็กเนี่ยเราจะไม่ให้พันตัวกลับไปเออเดี๋ยวเราไปเซ็นเซอร์กันเองเนาะอ่า
อ่า อ่าเพราะว่าเพราะว่าเรามีรอยดำอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวเราแล้วเดี๋ยวเราไปให้พี่อานนท์เซ็นเซอร์อ่ะเริ่มอ่ะเราถอดเลยอ่ะ
เราโมเสสโมเสสโมเสส เลย
อ่ะใครถอดอ่ะ เออไอ้ เหี้ยตลก มันกลับไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มึง มึงไปเลยเหรอ
เด็กกลับมา
เฮ้ยมาดิมาดิ
เออกลับมาเออ
มาดิ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูเป็นตัวไอ้
มาดิ
กูกลัวกูกลัวกูกลัว
เมื่อกี้นะครับมันเกิดขึ้นเร็วมากต่อไปนะครับก็เป็นตาแฟงนะครับถอดอามาถอดตรงนี้
เรียบร้อยนะครับสำหรับบทลงโทษของเรานะครับเป็นยังไงบ้างมารายการวันนี้
อ่าสนุกดีครับผมมันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เหนื่อย
อืม เหนื่อยเหนื่อยจริง
เจอแล้วก็ดีใจ
ไม่ไม่ใช่ทีมงานกูด้วยกูด้วย
ผมชอบรายการนี้ที่สุดที่ผมเคยออกมา
จริงปะเนี่ย
ผมได้เป็นตัวเองสุดแล้ว
อ๋อ
เอ
ครับ
เอ
อเรา
อเป็นสิมึงอี ไม่เป็นเลย ถ้าไม่เป็นเองก็ไม่ทำแบบนั้นหรอก ฝากหน่อยแบ็คลิสต์ของเราตอนนี้
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Blacklist ที่จะออกเร็วๆนี้นะครับสิ้นปีนี้ครับ
โอเค
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
โอเคโอเควันนี้วันนี้ขอบคุณแฟรงก์กับเดรกมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แขกรับเชิญคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่มารายการลักหลับบ่อยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเดี่ยวนะครับมา outdoor ด้วยกันนะครับยังไม่ถึงเวลาของมึงไม่ต้องบอกนะครับว่าใครนั่นคือเตนิวนั่นเอง
อืม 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 เย้
เอา ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
ที่อย่างเงี้ยไม่มาตื่น
คู่นี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับเป็นเกมที่ชื่อว่าเกี่ยวตึกดึกดึกเดินเดิ
ดึกดึกเดินเดิ
น
น เกี่ยวให้เขาดู
อ่า
อ่า
โอเค โอเค เท่าไหร่
ได้เจ็ดชั้นครับ
เจ็ดชั้นโอ้
เจ็ดชั้นแต่องค์รวมของรูปทรงผิดหักไปหนึ่ง
ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกทรงถูกของพี่เตและนิวเป็นยังไงอ่า
เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูสู้ๆเพื่อนเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้โอเคครับพร้อมแล้วก็ห้าสี่สามสองหนึ่งจับเวลาครับโอ้ยโอ้ย
เอ้ย พี่เต้ พี่เต้เร็ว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 
เอ้ยเอ้ย
เย้
เร็ว
แหม ตอน เออเอาเลย
อ่ากูไม่เขย่าแล้วกูไม่เขย่าแล้ว
ดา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 
เอาเอาเอา
ดาดา เออดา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  ดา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  พี่นิวรับเด้เอา
อ่ะอยากเล่นอีกทีแบบไม่แกล้งไหม
อ่ะลองดูไหมล่ะกูว่ากูได้
อ่ะได้ได้อยากเล่นอีกทีแบบไม่แกล้งห้าสี่สามสองจับเวลาครับ
เออ
เออ
สัจจะไม่มีในหมู่โจร
มึงอยู่นิ่งๆสิวะทำอะไรอ่ะ มึงเครียดอะไรเนี่ย ปากไม่ต้องใช้หัวปากไม่ต้องเบี้ยว เอ้ยเฮ้ยมึงมีเทคนิคว่ะ ห้าสิบวิแล้วเหรอ โอ้ยห้าสิบวิ มึงเร็วแบบไม่น่าเชื่อเลย ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ตามันตกตกวะ
เราตก
ง่วงกูง่วง
ทั้งหมดหกชั้นครับ
หกชั้น
สรุปพี่เตนะครับกับพี่นิวก็แพ้ไปเราก็เลยต้องมีบทลงโทษ
ครับ
มันจะเริ่มจากแบบ
ง่ายๆก่อน
ง่ายๆก่อนกล้วยทับมนุษย์หนึ่งสองสามเอ๊บ
นอน อ่าอันนี้ง่ายๆเหมือนนวดเหมือนนวด
Massage massage
ใช่
โอ้ย
วัดศาสตร์เอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เริ่มมาอย่างนี้เอ
เออการลงโทษอันสุดท้ายก็คือคุณต้องถอดกางเกงทิ้งไว้ที่นี่
อแล้วก็อย่างนี้ขน
จะบ้าเลยดี
เรื่องจริง
คุณต้องทิ้งกางเกงของคุณไว้ที่นี่ห้ามเอาออกจากห้องนี้ไปแล้วเดินกลับไป
ถูกต้องเราจะใช้ผ้าเตี่ยวผืนเดียวกางงี้แล้วให้ทุกคนถอดแล้วค่อยห่มทีละคน
ใช่
อ่า
อ่า
ใครจะถอดก่อนไอเตอ่ะไอเตถอดก่อนอ่ะได้
อ่า ถือไว้ให้หนึ่งสองสามไปเร็วๆ
นี่ไง
เอ้ย
ถอดดิ
จริงๆเร็วๆพี่เต้เร็วๆเร็ว
ถอดเร็วเร็ว
มันประเด็นเอาโอวินออกก่อน
เร็ว ได้ยังได้ยัง
เอ อ
อ่าโอเค อ่าอ่า
เออ อ่า
อันนี้ถือว่าสำเร็จ
อ่า
อันนี้
อุ้ยอุ้ยอะไรหลุดออกมา
ไม่มี
ลูกตกลูกตกลูกตกอ่านิวนิวมา
อ่า หนึ่งสองสาม
ถอดเลยโอ้
เออ
ยอ่ะโฮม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 โอ้ย
ก็คือว่ากล้องเนี้ยไม่มีใครเห็นแต่กล้องนี้เห็น ก็เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เออ กล้องเนี้ย
รายการที่มันละเมิดสิทธิกูนี่คนแล้วนะ
ก็เออ กล้องนี้เห็น วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สบายอันไหน
นี่ เวนเอ้ย
อ่ะโอเคฝากผลงานหน่อยสุดท้ายแล้ว
ฝากด้วยนะครับรายการเตเตเฟสกับเตตะวันนะครับทุกวันที่สิบสามของเดือนนะครับมีรายการกินกันกับเตนิว
ครับผม
ทาง
ออกทุกสิ้นเดือนนะครับทาง YouTube Channel ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
อ่าและอีกอันนึงล่ะครับ
อืม
เป็นซีรีส์น้ำดีครับผมของ
อื
จี เอ็ม เอ็มที
ม
วี อีกหนึ่งเรื่องครับผมนั่นก็คือเรื่อง
ครับผม
ทฤษฎีจีบเธอครับ
อันนี้อันนี้พูดดีอันนี้พูดดี
อันนี้น้ำเดินด้วย
อันนี้น้ำใช่
ดาร์กบูคิสดาร์กบูคิส
ฝากอีกรายการหนึงนะครับเสน่ห์ห้องเครื่องนะครับผมทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนอะไร
ตายแล้วมั้งเนี่ย
ของเดือนทุกเดือน
ทุกเดือน
ครับผมโอเคก็ขอบคุณเตนิวมากๆเลยนะครับ
ไปกลับห้อง
ไป
เดินไปเลยเดินเลย
ออกไปเลย
กางเกงกูล่ะ
ไม่ให้ไงสำหรับคู่นี้นะครับ เราจะมาเปิดซิงกันที่ไทเป
เขาเป็นคู่จิ้นที่เป็นขวัญใจของคนหลาย ๆ คนนะครับ
และนั่นก็คือ
ก็คือปื้มชิมอนอ่ะโอเคสองคนนี้นี่มาออกรายการรักหลับเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครับผม
ถามทั้งสองคนหน่อยว่าพฤติกรรมการนอนของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง มีท่านอนประจำไหม
ผมผมชอบนอนตะแคงใช่ก็เป็นตะแคงขวา
เออ
ถึงจะหลับใช่ปะ
ใช่
อ่ามอน
ชิมอน
นอนหงายแล้วก็แบบเอามือก่ายหน้าผากอย่างนี้ไปเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เออจริงนอนแล้วมันแบบรู้สึกแบบอบอุ่นอะ
แล้วปกติเนี่ยเวลาเราจะนอนเนี่ยเราใส่ชุดนอนแบบนี้เลยปะที่ใส่มาหรือ
เป็นแบบเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
บ็อกเซอร์
ไม่ไม่ไม่
ไม่
บ็อกเซอร์ขาสั้นธรรมดา
ใช่ใช่
แต่ของมันคือคือชุดนี้เลยแบบเนี้ยแบบกางเกงขายาวแล้วก็
กางเกงวอร์ม
ใช่แต่ส่วนเสื้อก็บางทีก็แบบเสื้อกล้ามบ้างอะไรบ้างอะไร
ถึงเวลาเล่นเกมของเราแล้วนะครับ ซึ่งเกมของเราเนี่ยมีชื่อว่า
ไม่อยากถึงเวลานี้เลยจริง
เขากำลังบิวกำลังบิว
กับเกมมีชื่อว่าเกี่ยวตึกดึกดึก
ดึงดึง
อ่าเดี๋ยวเราเล่นให้ก่อนเราเล่นให้ก่อนดีกว่า
เอ่อสามารถก่อกวนอะไรได้บ้างไหมครับ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ต้องรอเล่นเสร็จก่อนถึงได้
เอาเดี๋ยว
ห้าสี่สามสองเริ่มครับ
เมื่อยวะโอ้เออไอ้เฮ้ยเป็นไงนะเพื่อนโอ้ย
การเราต้องทำให้ได้สักสองอันกันสักสองอันสักสองอัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอาไม่ได้เหรอแขนนะแขนนะ
ปี
มึงไม่ต้องมาปีเลยกูกูยากมากกูยากมากตอนเนี้ยมึงเล่นก่อนเองนะปื้ม
มันมีผลต่อการรอบของตัวเองด้วยนะอันเนี้ยเออ
งั้นเราก็ต้องยิงงั้นเราก็ต้องยิง
ไปสองหนึ่งเดี๋ยวมึงรู้
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
โอเคครับผมถึงเวลาที่เราทั้งสองคนจะต้องเล่นแล้วนะ มาห้าสี่สามสองจับเวลาครับไปไปโอ้ยเกี่ยวได้ยังไงวะเกี่ยวได้ยังไงวะ
ยกเร็ว
กูไม่เกี่ยวกูยอมไม่ได้เกี่ยว
เฮ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วแบบนี้ธรณีสูบ
ยากไป
ธรณีสูบลงไป
เยอะเยอะเยอะเข้ามาเข้ามา
อันนี้สูบ
นี่กูไม่ได้แกล้งมึงเลยนะเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
เกมอะไรวะ
เหนื่อยเหนื่อยตรงดิ้นดิ้นไม่ได้เหนื่อยตรงเกี่ยวเลย
กูก็เหมือนกัน จากที่เมื่อกี้เล่นเกมไปสองนาทีนะครับ
เหนื่อย
OffGun เนี่ยก็ทำไปได้สองคะแนน ส่วนปื้มชิมอนเนี่ยศูนย์เพราะมันโดนธรณีสูบ
ศูนย์
มันเล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับ OffGun
เออ
ใครเป็นคนสั่งสอนมึงเมื่อกี้ที่ทำแผ่นดินโยกเนี่ย ใครทำใครสอนมึง
พี่เต
ไอเตใช่ไหม
จริงเหรอกล้องเนี้ย
รายการที่มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วนะ
ก็เออ
เตกับพี่คริสบอกว่าให้ให้แกล้งเขาก่อนที่เขาจะแกล้งเรา
อ๋อ
ไงล่ะต่อให้เขาไม่แกล้งเราเราก็ทำไม่ได้
ก็ถือว่าแพ้ไปก็ต้องโดนบทลงโทษไปครับ
เราจะเริ่มแบบง่ายๆกันก่อนเลยนั่นก็คือกล้วยทับมนุษย์
ไปทุกคนไปทำโทษ
อ่าหนึ่งสองสามดูเห็นว่าเบาๆเห็นไหม
พี่กันน่ะไม่ห่วงหรอกแต่โอ้ย
กูก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นปะวะเปิม เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง It's okay ไม่แย่ไม่แย่อ่ะอันนี้คือบทลงโทษที่หนึ่ง
เอออันนี้ อ่ะอันต่อไปนั่นก็คือ
คุณจะไม่ได้ใส่กางเกงตัวเองกลับไปที่ห้องครับ
คุณต้อง คุณต้องถอดทิ้งไว้ที่นี่
คุณ ใช่ครับ
ว่าแล้ว
โอเค
อ่ะ
มาอ่าอ่าชิมอนก่อนพร้อมนะ
เออ ไปถอด
ไปห้าสี่สามสองถอดได้เลยถอดได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกติกากติกาคืออะไรแค่ถอดกางเกง
ถอดใช่
ถอดถอดกางเกงแล้วเดี๋ยวเอาผ้าคลุมเนี่ยก็เสร็จละง่ายมาก
เออ
อืม แต่ว่ามันอยู่ที่มึงกล้าถอดหรือเปล่าอ่ะถือ
ไม่เป็นไรเลย เออเออมีค้างไว้ด้วยเออโอ้มีค้างไว้
อ่ะ ถือ อ่ะโอเคค้างไว้เออไม่เอาไม่ออกไม่ออกจะออกได้ยังไงเล่า
หมุนตัวหมุนตัวโชว์หมุนตัวโชว์ เออไม่ออกออกอ่าถอดกางเกงดิ
ถอดกางเกงไว้เออ
โอ้ย
มามา
เกลียดกันนะเกลียดกันโอ้ยของมันอ่ะ
อ่าต่อไปปื้มโอเคนะ
นี่เดี๋ยวนะผมสัญญาผมจะมาออก อี พี นี้อีก รายการมัน on air ออกไปอะพ่อจะมองหน้า
อ่าเร็ว
แค่นี้ก่อน
ไม่เป็นไร อ่าถอดไป
ครับปึ๊บ
โอเค อ่าโอเคอ่าคุมคุมคุมอ่า ขอบคุณ ถอดแล้วก็ไปแต่งตัวก่อนไปแต่งตัวก่อนถือไว้ถือไว้เออก็ถือว่าเราก็ได้รับภาพกันไปเต็มๆนะครับทุกค่นก็จะเป็นภาพที่ข้างหน้าที่ผ้าขนหนูเนี่ย
ใช
หรือ
บังอยู่
โอ้ยเดี๋ยวไม่ กูว่าแล้วเริ่มนวลนี่ค้างนานมากพี่โอ๊คอายเขา
โอ้โหสัญญาสัญญาจะไม่เอาออกไม่เอาออกไปไหนอ่ะลงให้หมด
เก็บไว้อย่าให้พ่อดูนะ ผมพูดแค่นี้
ก็ทำโทษเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยฝากผลงานหน่อยละกันแล้วก็มีอะไรจะบอกถึงรายการเราบ้างอะไรเงี้ยพูดได้เลยนะ
เริ่มจาก
ชิมอนก่อนก็ได้อะ
อืม
ผลงานนะครับก็มีแบ็คลิสต์แล้วก็รถโรงเรียนสคูลเรนเจอร์นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับผม
ครับ สิบโมง
สิบโมงทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
แต่ว่าแบ็คลิสต์เร็วๆนี้
เร็วๆนี้แน่นอนไม่มีอะไรพูด
ครับผมอ่าเพิ่มเพิ่ม
ฝากผลงานนะครับเรื่อง One Night Steal นะครับเร็วๆนี้เหมือนกันยังไม่รู้
ท่านั่งมึงยากพอสมควร
ผมไม่อยากจะนั่งท่าอื่นแล้วตอนนี้ผมอยากจะอยู่แบบเป็นแบบนี้แค่นี้พอนะครับ
จะนอนลงไปแล้ว อ่า
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มารายการอยากพูดหรือไม่อยากพูดหรืออะไรบอกได้เลย
ลักลับ
บอกไปตรงๆ
เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งเดียว
ปื้มกับชิมอนน่ะยัง ไม่ได้ไปห้องของเราจริง ๆ เลย อันนี้มันแค่แบบว่านอกสถานที่
ใช่
ถ้าแบบชวนไปห้องจริง ๆ จะไปไหม
ไปไหม
ไม่ไปแล้วครับ
ตรงไปปะวะ
ตอบไม่คิดด้วย
ไปแหละแต่อยากให้ทุกคนสนุกไงอยากให้ทุกคนขำอยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะไงโอเคขอบคุณ Pluem Chimon ด้วย ส่วนภาพถ้าอยากได้คือเอาตังมา เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้รักหลับของเรา อี พี ที่สามนะครับก็สนุกสนานกันทุกๆคู่เลยนะครับ
ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยวันนี้ที่ได้ดู อี พี นี้ก็คงว่าได้รับทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็อะไรๆตลกๆก่อนนอนไป
ใช่ครับผมเราก็เอาปื้มมาปูยี่ปูยำสะใจทุกคนแล้วใช่ไหมล่ะก็ เอ้ยกูไปได้แล้วกูปิดรายการแล้วกูปิดรายการแล้วปื้มปื้มกูปิดรายการแล้วอ๋อเอามือถือ ปื้มปื้มขอโทษขอโทษปื้มขอโทษ โอเคนะครับก็เดี๋ยวรอ อี พี ต่อไปนะคะว่าจะเป็นใครสำหรับวันนี้OffGunไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย good night จ้า
บ๊ายบายครับฝันดีนะครับ
Double love, love, love. Double kiss, kiss, kiss. Double love, love, love. Double kiss, kiss, kiss. Double love, love, love. Double kiss, kiss, kiss.